Wasn't quite as generous with the signal, that was
ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะทุกคนวันนี้นะครับ จะมาทำการใส่เดี่ยวหนึ่งหนึ่งกับแชมป์ประเทศไทยนะผมรู้ว่าไอดอลของใครหลายๆคนนั่นเองนะครับนั่นก็คือจารย์เอ็ม Apichai นั่นเองนะทุกคนนี่เป็นแชมป์ประเทศไทยนั่นเองนะครับทุกคนก็หลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะผมสำหรับจารย์เอ็ม Apichai นั่นเองนะครับวันนี้ก็จะมาทำการใส่เดี่ยวหนึ่งหนึ่งครับผมส่งท้าย PES สองพันยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับก็จะเจอกันอีกทีใน eFootball สองพันยี่สิบสอง ทีเดียวเลยนั่นเองครับทุกคนโอเคก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ รู้จักชื่อเสียงเรียงนามกันดีอยู่แล้วนะคนไปลุยกันเลยครับ let's go โอเคผมก็ไปเริ่มจับคู่กันเลยนะครับนี่มาครับ ก็ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าก่อนจะอัดคลิปนี้ทุกคนผมได้ทำการหยุดเล่นไปประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะทุกคนก็คือไม่ค่อยเล่นสักเท่าไหร่นะทุกคนหยุดเล่นไปนานมากๆผม rank ก็เหลือแค่พันสามเองนะครับทุกคนโอเคมาดู rank จารย์เอ็มกันนะครับ rank อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยนี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามครับผมโอ้โหหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสามนะผมจารย์เอ็ม Apichai นะครับโอเคครับผมผมก็มาในแผน สี่สามหนึ่งสองนะทุกคนประมาณนี้นะโอเคครับผมขอเปลี่ยนไว้ขวาก่อนอาราวาวิสก้าฟิตครับโอเคประมาณนี้นะทุกคนแผงหลังก็ประมาณนี้ผมขอเปลี่ยนวารานด้วยแล้วกันอีกหนึ่งคนนะครับโอเคผมขอบอกเวลาก่อนแล้วกันผมเป็นแปดนาทีต่อจุดโทษนะครับทุกคนโอเค
It forward.
แล้วมาดูฝั่งจารย์เอ็มกันบ้างครับผมนี่สี่หนึ่งสองสามครับผมโอ้โหแผนหลักของจารย์เอ็มเลยนะครับผมก็คือแผนโหดของจารย์เอ็มเลยนั่นเองนะครับผมการเล่นน้อยนั่นเองนะครับโอเคโอเคผมก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe หนึ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะครับก็สำหรับแมตช์ที่แล้วทุกคนผมได้แพ้จารย์เอ็มไปหกประตูต่อสามนั่นเองนะครับแล้วมาดูครับว่าแมตช์นี้ผมจะแพ้อีกกี่ลูกครับทุก คน
Good evening to you, and
<laughs> ไม่หวังชนะครับทุกคนขอแค่แพ้ไม่เยอะก็พอครับมาครับทุกคนโอเคเกมเริ่มครับผมเราเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์ก่อนครับผมบุกจากซ้ายไปขวาในเสื้อสีแดงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ
absolutely splendid. Why wouldn't they?
มาครับผมพาทริกเวรา
It is an ideal circumstance
พาทริกเวราไปที่เดวิดเบคแฮมครับ
what could be
แล้วไหลตามช่องมาจังหวะนี้ แล้วโอ้โหไม่ถึงครับ
Everybody joining us
เดวี่กับที่นอยเออร์
town.
มาที่
Uh, the
เวราครับ
have been packed, double-decker buses
บอลอยู่ที่อาฟงโซเดวี่
outside, coaches
เดวี่
have carried thousands of away supporters here too,
ดึงก่อน มาที่เวรา วีเอรามาที่ เมสซี่ครับ
and all of it adds up to make a
ซานโช
terrific, attractive atmosphere.
แล้วยังไง chip and run จังหวะนี้
I think.
แล้วโอ้โหเรียบร้อยห้านาทีแรกครับทุกคนเชโด chip and run ครับผมนี่น้องเป้อีกแล้วครับโอ้โหมี warp ด้วยว่ะซานโช warp มาเมื่อกี้โอ้โห chip and run ทุกคนดูดิเทคนิคสุดยอดอยู่แล้วครับผมจารย์เอ็ม Apichai นะครับนี่โอ้โหโหดเกิน
That was a given. It always was.
โหดจริงๆครับทุกคน chip and run นะครับผมเอ็มบัปเป้กับซานโชดูดิ
Site policy, he was the one
ส่งแล้ววิ่งตามช่องทุกคนแล้วก็ซานโชก็
was both fearless
ชิปมาตามนัดเลยนั่นเองครับผมเอ็มบัปเป้ก็หนีเรียบร้อยเลยผมหนึ่งประตูต่อศูนย์นะผมจากคีเลียนเอ็มบัปเป้หนีโคตรได้ครับผมโดนเร็วอีกแล้วครับทุกคนโอ้โหห้านาทีแรกครับทุกคนโดนไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากคีเลียนเอ็มบัปเป้มาเดินต่อครับลูกเคลียร์จังหวะนี้โอ้โหรีบไปหน่อยครับ ผมเองก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะทุกคนลุยกับจารย์เอ็มนะครับ
Interception.
ก็ไม่ค่อยได้เล่นกับแกสักเท่าไหร่นะครับ
Plays it forward.
โอเคมาลุยกันต่อครับ บอลอยู่ที่ ซานโช
Vieira goes looking.
ซานโชมงมาโอเควารานวารานมาที่วานบิซาก้า แล้วอ่ามีค้างครับโอเคยังได้อยู่ เอาแล้วโอ้โห ไปค้างนิดนึงครับทุกคนจะโดนหรือเปล่าเนี่ย
Mbappe.
แล้วยังไง
Ronaldinho.
ปานโค้งๆอย่างนี้โอเคเข้ามือปีเตอร์เช็คครับ
Try from distance. Oh, the keeper's done ever so well.
ปี เตอร์เช็ค สาดยาวมาที่แบ็คแฮม
Ronaldinho sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
แบ็คแฮม มองแล้วไป ที่เออร์วินครับคืนมาก่อน สวย แบ็คแฮมมาที่เวราวิเอรามาที่กาก้าครับ กาก้ามองเลยจังหวะนี้ยังไงยิงดิโอ้โหไม่ทันครับเอาแล้วไปเสียบอีกโอ้โห
A reckless challenge there.
อะไรครับเนี่ย โอ้โหใบเหลืองเลยครับผมมาคัสแรดฟอร์ด
And that's going to be a booking.
แม่กดยิงช้าไปหน่อยครับทุกคน ไปเสียบซะงั้นครับดูดิเดี๋ยวขอดูภาพช้าก่อน นี่นะโอ้โหไม่ได้บอลนะดิ ไปเสียบซะงั้นครับโอ้โห โดนเหลืองเลยครับผมมาคัสแรดฟอร์ด โอเคไปลูกตั้งเตะของจานเอ็มครับ นอยเออร์ มาที่อาร์เบิร์ตเฟเร เฟเรมาที่เวรา วิเอรา
Forward it goes.
เล่นกับเนย์มาร์ครับสวยดักไว้ได้บาบิส
Good challenge, just stood firm.
ก้ามาที่ฟอร์ลันครับ ฟอร์ลันแทงตามช่องมาจังหวะนี้สวยแล้ว
Just to get it forward quickly.
โอ้โหไม่ได้ครับ แม่
Well, that's the end of that. It all started well enough.
เกือบจะได้แล้ว ทุกคน เดวี่ สวยดักได้อยู่แล้วครับ รับสั้น เอาแล้วช้าทุกคนโอ้โห
And they've got it back as soon as they gave it away.
รอบอล เรียบร้อยดิอ่าเรียงได้อยู่ครับมาบิซาก้า บิซาก้ามาที่วารานวารานแทงตามช่องมาที่ รับสัน รับสันแทงจังหวะนี้สวยดึงดิ
Forlan.
แล้วหรือเปล่า โอ้โหไม่ได้
Timely intervention.
แม่ จับบอลไม่อยู่เลยทุกคน
Ronaldinho.
มาที่โรนัลดินโญ่ครับผมพี่เหยิน พี่เหยินมาที่เอ็มบัปเป้
Mbappe.
แล้ว chip and run อีกหรือเปล่า chip and run อีกแล้วครับทุกคนแล้วโอ้โห
Mbappe.
chip and run สองดอกติดครับทุกคน มาสองศูนย์นะผมแล้วคนเดิมนะผมคีเลียนเอ็มบัปเป้โอ้โห โหดเกินจานเอ็ม มาสองลูกแล้วคน chip and run ดูดิ
Look easy.
แล้วโอ้โห
Timing of the jump dictates what
ก็เก็บ skill ไว้ได้ครับทุกคน
If we get it slowly along,
ไปลองกัน ใน eFootball สองพันยี่สิบสองแล้วกันนะครับ skill นี้
but that was beautifully
ต้องมีแน่นอนนะผมดูดิโอ้โหโหดเหลือเกินครับกองหลังเล่นไม่ทันโอ้โหวิเอร่าหมงว่าวเลยครับ
was.
วิเอร่าหรือแคมเบลวะ แม่หมงว่าวเลยทุกคนหมงไม่ทันครับ เป็นสองประตูศูนย์นะผมจากคีเลนเอ็มบัปเป้คนดีคนเดิมนั่นเองนะ ครับ
So the lead now is two.
มาเรือนต่อครับทุกคนเอาเลยจากติดอีกแล้วครับ
Such a, a pulverizing effect on prospective moods.
แคมเบล แคมเบล มาที่
I mean, one team are under more pressure now
กาก้า รับสันครับ
next goal, and the other
รับสันวนโอ้โหวนจนเสียบอลอะ
fancy their chances of turning two into three.
แล้วยังไงเอ็มบัปเป้มาอีกแล้วครับทุกคนโอ้โหโล่งเลยครับ แล้วโล่งๆแบบนี้
Goal!
โอเคยังได้อยู่เอาแล้วโอ้โห มารวนยกแผงเลยครับทุกคน สามศูนย์ครับทุกคนโอ้โหเละเทะจัด
They are
ดูดิพี่เช็คคว้าบอลไว้ได้เลยทุกคนแต่ว่าโอ้โหไปยืนมองครับแม่กองหลัง
Good the second half.
อะไรครับเนี่ย
It took him seconds to get the ball from
โอ้โห อย่างกับแผนหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของจริงเลยทุกคน
forward and it was all very well
ดูดิ นี่นะปีเตอร์เช็คคว้าบอลปุ๊บแล้วเอาวารานโอ้โหยืนมองอะไรครับเนี่ยรวนจัดครับทุกคนโอเคขอตั้งสติหน่อยแล้วกันแม่รวนจัดเลยโอเคโรเมนสามประตูต่อศูนย์ผมจากโรนัลดินโญ่
Three without reply.
มาครับ แรดฟอร์ด
This is becoming a stroll.
แรดฟอร์ดมาที่ฟอร์ลัน กลับไปที่แรดฟอร์ดแล้วแทงมาจังหวะนี้กาก้ากาก้ายิงด้วยซ้ายโอ้โหเบาไปอีกครับโดนเซฟออกมาได้
Well, it's fabulous.
แล้วแทงมาจังหวะนี้
Looking back on that, it was some save and potentially a big moment for the
สวย ดักไว้ได้ครับเวราแทงตามช่องมาอีกทีหนึ่ง
and his team.
มาที่กาก้ากาก้าลองส่องอีกครั้งหนึ่งแล้วโอ้โหมุมเดิมเลยครับเข้ามือมานูเอลนอยเออร์
He had to be at his best.
นอยเออร์โยนยาวขึ้นมา จังหวะนี้
Not sure what he had in mind, and I don't think he knew either.
แล้วยังไง มาคาเรดฟอร์ดมาคาเรดฟอร์ดดึงก่อนสวย
He's left his man.
ขึ้นมาตรงกลางแล้วโอ้โหไม่ได้ครับ
Vieira gets into the right position to intercept.
บอลอยู่ที่เมสซี่ เมสซี่ตามช่องมาที่จาดอนซานโช
Well, they can break here. Looking for space out wide.
จะโดนลูกที่สี่หรือเปล่าครับซานโชจังหวะ นี้แล้วยังไงสวยมาช่วยกันไม่ได้ผมเข้ามือปีเตอร์เช็ค
Better of his man. Well, the crowd clearly like what they just saw.
มาครับ ลุยกันต่อครับผมยังพอมีหวังครับ
Real no-nonsense defending. Well, you could see he was eager to get a shot away, but there was too much flesh and bone in his path.
ปีเตอร์เช็คสาดยาวขึ้น มา มาที่ ฟอร์ลัน ฟอร์ลันเอาแล้วมีค้างครับมีค้างแล้วยังไงยังได้อยู่มาที่กาก้ากาก้าจังหวะนี้ยิงโอ้โหติดเซฟอีกแล้วครับแม่กาก้าสามดอกติดเลยทุกคน
Just about enough.
โอ้โหรีบยิงไปหน่อยครับ
Get himself into a good position,
แม่
something for him to
นอยเออร์ก็เหนียวเกินโอเคมาครับทุกคนเตะมุมเป็นเดวิดแบ็คแฮมครับสาดยาวขึ้นไปจังหวะนี้แล้วโอ้โหไม่ได้ครับบอลอยู่ที่ยังไงแล้วโอ้โหไม่ได้ด้วยเอาเลี้ยงได้อยู่ครับมาดิแบ็คแฮม
And it's Beckham.
แบ็คแฮมยังไงแทงมาจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้เลยครับกองหลังชาเอ็มเก็บหมดเลยครับทุกคน
Did that And the defence can get it clear.
ดูดิ แล้วโอ้โหออกข้างอีกแล้วครับผมแม่
Referee's given a throw.
ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยทุกคนเกมนี้โอ้โหเละเทะจัดเลยเดี๋ยวเอาใหม่ในครึ่งหลังแล้วกันครับทุกคนมาครับ
Good play on the left-hand side now to profit from it.
โรนัลดินโญ่ โรนัลดิน โญ่ fake shot fake shot หนึ่งโอ้โหโอเคดักไว้ได้ครับ
The defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
มา ทุกคนฟอร์ลัน คืนก่อนสวยแล้วแทงตามช่องไปดิโอเคตามช่องไปอีกทีหนึ่งโอ้โหไม่มาดิ
Message is clear.
แม่
No
ได้จบครึ่งแรกที่สกอร์นี้ครับทุกคนโรนัลดินโญ่
Ronaldinho.
จะโดนอีกหรือเปล่าวะเนี่ย
The counter is on.
กลับโรนัลดินโญ่อีกทีหนึ่งปั่นโค้งโค้งโอเคหลุดกรอบออกไปครับผมจังหวะนี้
The half-time
จบครึ่งแรกครับทุกคนโดนจานเอ็มนำอยู่สามประตูต่อศูนย์นะผมโอ้โหเละเทะจัดเลยครึ่งแรกนะครับ
But one thing that can be said is that it
โอเค เอาใหม่ครับผมในครึ่งเวลาหลังครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวก่อน
but
เอาใครดีโยนครับโรแทนกาก้าแล้วกันกาก้ายิงแบบโคตรเบาอ่ะวันนี้ยังไงดีกองหลังเหรอ เปลี่ยนเป็นเบคเคนบาวเออร์ดีป่าวะ โอเคเอาเบคเคนบาวเออร์ลงแทนวารานแล้วกันนะทุกคน แล้วโอ้โหของจารย์เอ็มเป็นแผนหลักแผนเซียนของจารย์เอ็มเลยครับผม สี่ หนึ่ง สอง สาม กาเลนอยนั่นเองนะทุกคนโอเคมาครับ เราไปเริ่มกันต่อในครึ่งเวลาหลังกันเลยนะครับทุกคน ก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ โอเคเกมเริ่มทุกคนจารย์เอ็มเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์บ้านนะผมบุกจากซ้ายไปขวา
And the second half gets underway.
สีเสื้อของ เอฟ ซีบาร์เซโลนานั่นเองนะครับ
So, forty-five minutes to turn it round.
เออมาดิ เนมา เนมาจังหวะนี้รออยู่แล้วมาที่โรนัลดินโญ่สวยจึงไม่ได้ครับผมวานบิซาก้า วานบิซาก้ามาที่ร็อบสัน ร็อบสันขึ้นหลังไปก่อนสวย เป็นแกนมาโอเค แคมเบล มาที่เวรา
Yeah.
วิเอรามาที่แบ็คแฮมครับ
Beckham.
แบ็คแฮมมาที่เออร์วิน เออร์วินไปตรงกลางสวยเวรา เวรามาที่ยนครับ
It's Cruyff.
คืนไปสวยครับเปลี่ยนมา
Yeah.
ร็อบสันปัดโค้งๆหน่อยแล้วโอ้โหรีบยิงไปหน่อยครับ
No, not quite.
บอลเหินแล้วทุกคน
Well, the defence are in a good position to get behind the ball and, and let them just try from range.
เหินออก กรอบออกไปเลยครับจังหวะ นี้ ดูดิ กาจะปั่นด้วยซ้ายทุกคนแต่บอลยังไม่ติดพื้นนะครับ ยังไม่ได้ทุกคนยังเป็น สามศูนย์ อยู่ครับทุกคนจังหวะนี้ มาเสียดายแล้วผมแบนรับสัน โอเค มาครับผม มาเดลนอยเออร์เตะแบ็กจังหวะนี้สาดยาวขึ้นหน้ามายังไง สวยครับมงไม่ได้ ปาทิกเวรา วิเอรามาที่แบ็คแฮม
And here's Rashford.
มาคาเรฟฟอร์ด มาคาเรฟฟอร์ดกลับไปที่ยนครับแล้วแทงมาจังหวะนี้
It's promising.
ฟอร์ลันมาที่มาคาเรฟฟอร์ดยิงโอ้โหติดบล็อกอีกแล้วครับ แม่ยังไม่ได้ครับทุกคนโอกาสยิงเราก็เยอะเหมือนกันนะ เออไม่ใช่ว่าไม่มีนะแต่เราจบไม่ได้เองครับทุกคนโอ้โหเสียดายว่ะ
Chance to break.
มาลุยต่อครับโรนัลดินโญ่ มาที่แรดฟอร์ด
Here's Rashford.
แล้วยังไงโรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่ยังไงปั่นหรือเปล่า
Real chance!
โอเคครับมือปีเตอร์เช็คครับ
Great football, shot and save.
อ่า ปีเตอร์ เช็คสาดยาวขึ้นหน้ามา
Keeper certainly caught it well enough, but that was
ฟอร์ลัน แล้วยังไง
to trouble the keeper.
เดวี่ มาที่เนมา
Neymar.
เนมากับที่เดวี่ครับ
Davis drives it forward.
แล้วตามช่องมา จังหวะนี้บอลอยู่ที่เนมาเปิดโหมดเกมมิ่งหรือเปล่าสวยดักไว้ได้
And it's played forward.
ดักไว้ได้แล้วแทงมาจังหวะนี้สวยครับรับสัน มาที่โยนครับ
Real chance to break.
เปลี่ยนแกนมาสวยแบ็คแฮมโอ้โหโล่งๆเลยครับมาดิ
Gets past his man.
โล่งๆจังหวะนี้หักเข้าขวาไปแล้วโอ้โห มาการจะหักเข้าขวาเลยปั่นโค้งๆทุกคนยิงด้วยซ้ายเฉย
It's come to nothing, but
โอ้โหจบจัดเลย
a further threat on the break.
แม่เสียดายว่ะ
Cuts it out.
โอ้โห การจะหักเข้าขวาเลยปั่นโค้งๆด้วยขวาทุกคนเตะด้วยซ้ายซะงั้นครับ จบเลย
Nesta
แล้วจังหวะนี้เนสตา
removed.
มาที่เนมา
Neymar.
ราดินโญ่
Now it's Neymar
โดนหนึ่งสองอยู่แล้ว เนมายังไงจังหวะนี้
going through.
ราดินโญ่
Here's Ronaldinho.
ราดินโญ่วนแล้วกลับไปที่เนมาอีกครั้งหนึ่งเนมาไปที่เดวี่
Out wide now.
เดวี่เปิดมาโอเคดักไว้ได้ครับ เป็นลูกทุ่มของฝั่งเขาครับทุกคน เนย์มาร์ มาที่โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่กลับที่เดวี่ครับแล้วเมสซี่จังหวะนี้ยังไง โอ้โห double touch แล้วยิงโอ้โหเกือบโดนครับทุกคน
And that's
มา double touch แล้วยิงครับ
Messi put absolutely everything he had into that.
ดูดิ มาที่เมสซี่ครับ แล้วหนี double touch แล้วยิงโอ้โหเกือบโดนลูกที่สี่ครับทุกคน
Be better luck next time.
มารอดตัวไปครับจังหวะนี้ โอเคปีเตอร์เช็คครับ สาดยาวขึ้นหน้ามาฟอร์ลัน โอ้โหไม่ได้วะ บอลอยู่ที่โรนัลดินโญ่มาที่เนย์มาร์ แล้วมาคาร์เรฟฟอร์ดจิ้มกลับไปที่เนย์มาร์โอ้โหแล้วหลุดมาอีกแล้วครับ
Neymar. He's got away.
อะไรครับเนี่ยแล้ว
That's a
เรียบร้อย สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์ครับผมโอ้โห มาเรียบร้อยแล้วผมมาคัสแรดฟอร์ดครับ
Surely now they are one
สี่ศูนย์พูนสวัสดิ์ครับทุกคนโอ้โหจะยิงจารย์เอ็มได้บ้างวะเนี่ย มาเดี๋ยวขอตั้งใจเล่นหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน
Absolutely heavily, and because of it,
โอเค
the finish is a mere
เขาทำกันมาโคตรสวยเลยทุกคนดูดิ หลุดมาแบบเรียบร้อยอ่ะ ของจารย์เอ็มคือหลุดมาเป็นหายทุกคน ของผมก็คือหลุดไปเป็นวืดทุกคนโอ้โหสี่ศูนย์ผมจากมาคัสแรดฟอร์ดครับ โอเค มาทุกคน ยังพอมีเวลาอยู่ครับ วีร่า มาที่เบคแฮม
Beckham.
แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดไปที่โยนครับโยนครับมาที่ฟอร์ลันจังหวะนี้พลิกแล้วลองยิงบ้างครับโอ้โหเรียบร้อยครับผมมาเลยครับ
Troy.
มาแล้วทุกคนตีไข่แตกได้แล้วครับผมเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งครับจากเดียโก้ฟอร์ลัน
Deserves some sympathy there. He made
เป็นทีเด็ดลูกเขี่ยนะทุกคนพลิกแล้วยิงด้วยซ้ายครับผมเรียบร้อยเลยครับ โอเคครับผมตีไข่แตกได้แล้วผมเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งครับผม นี่ครับผมไหลตามช่องมา แล้วจับทีนึงพลิกแล้วยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยครับผมสี่ประตูต่อหนึ่งครับผมจากเดียโก้ฟอร์ลันนั่นเองนะครับ มาทุกคนยังมีเวลาอีกสิบห้านาทีนะทุกคนไม่รวมทดเวลานะครับ แล้วยังไงดักไว้ได้ครับโอ้โหเสียฟาวล์เลย ครับ
Scuffed the ball there. He certainly caught him there.
แม่
It's a free kick.
เป็นใครไปทำฟาวล์วะ เป็นมาคาร์แรดฟอร์ดครับผมโดน วีเอร่าทำฟาวล์ครับผมนี้ชนโอ้โหดับเครื่องชนเลยครับ แหมแล้วโอ้โหยังไปโวยอีกครับวีเอร่า โอเค เป็นลูกตั้งเตะกลางสนามของจานเอ็มนะครับ เมสซี่ เดซันซันมาที่เนย์มาร์แล้วปั่นโค้งๆหรือเปล่า double touch อีกทีแล้วโอ้โหโชคดีครับ ยิงไปติดกันเองครับทุกคนเ ป็นลูกล้ำหน้าไปครับจังหวะนี้ดูดิ
He's straight up.
ปั่นมาติดแรดฟอร์ดนะผมโอ้โหรอดตัวไปครับ แม่ เป็นลูกล้ำหน้านะทุกคนจังหวะนี้ มาครับ พีเตอร์เช็ค สาดยาวขึ้นหน้ามา สวยโอ้โหไม่สวยดิ มาที่เนย์มาร์อีกแล้วครับ โอ้โหแล้วหลุดมาอีกแล้วทุกคนเนย์มาร์ เนย์มาร์สวยดักไว้ได้
Neymar.
รับสัน
Neymar showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
รับสันมา ที่ฟอร์ลันครับ ฟอร์ลันมา ดิตามช่อง สวยโอ้โหไม่ได้ เอาเลยดักไว้ได้ครับจังหวะนี้มาดิ แรดฟอร์ดวิ่งแล้ว มาคัสแรดฟอร์ดเรียบร้อย
Rashford.
สี่สอง ครับทุกคนโอ้โหมาคัสแรดฟอร์ดครับ นี่โอเค มาแล้วทุกคนโยนครับโอ้โหโยนครับลงมาเปลี่ยนเกมเลยทุกคนดูดิ
The outcome. It's
เอาไปอีกหนึ่ง assist ครับทุกคน
defence their
สองลูกเนี่ยมาจากโยนครับ
times when it comes to
assist ให้ทั้งสองลูกเลยทุกคนโอ้โหลูกนี้น่าจะลงตั้งแต่ครึ่งแรกนะ
they they paid the price and deserved to.
ดูดิ จ่ายมาแบบนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับแล้วยิงแบบไม่ต้องจับเลยคนมาคัสแรดฟอร์ดครับเป็นสี่ประตูต่อสองผมจากมาคัสแรดฟอร์ดได้อีกแล้วทุกคนโอเคมาครับเหลือเวลาอีกเก้านาทีไม่รวมทดเวลาทุกคน
What of a comeback.
ระวังทีเด็ดลูกเคลียร์ครับ
Well, very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to
เอ็มบัป เป้ มา ที่เวรา แล้ว
see the forward
ยังไง
here.
ปั่นโค้งโค้งโอ้โหเรียบร้อยครับหมดสิทธิ์จริงๆครับทุกคนห้าประตูต่อสองครับโอ้โหเหยินน้อยผมโรนัลดินโญ่เชโดดูดิ
Really wonderful
จับทีนึงแล้วแต่งปั่นโค้งโค้งโอ้โหเสียบมุมเลยครับ
Like maybe unpredictable,
ปีเตอร์เช็คโอ้โหเซฟไม่ไหวจริงๆครับปีเตอร์เช็ค
predictable. It screamed goal
มาดูช้าๆชัดๆกันอีกทีครับโรนัลดินโญ่จับทีนึงแล้วแต่งมองประตูแล้วปั่นโค้งโค้งโอ้โหหมดสิทธิ์จริงๆครับปีเตอร์เช็คได้แค่มองครับทุกคนนี่โอ้โหต้องยอมจริงๆครับผมจารย์เอ็ม Apichai ครับสมราคาแชมป์ประเทศไทยจริงๆครับทุกคนดูดิ
So now the difference is
มาครับจะได้อีกลูกหรือเปล่ามาที่ฟอร์ลันจังหวะนี้ขึ้นกลับมาสวยโอ้โหไม่ได้ครับไปลื่นซะก่อนครับจบเลยทุกคน
Ronaldinho hoists it forward
แล้วยังไงโอเครับสันครับ
to the last five minutes.
มาที่เวรา เวรามาที่แบ็คแฮมครับแบ็คแฮมแทงมาจังหวะนี้แล้วลึกไปอีกครับผมเข้ามือมานูเอลนอยเออร์
Forward it goes. And it's the goalkeeper's to claim.
นอยเออร์สาดยาวขึ้นหน้ามา
And it's Rashford.
ยังไง
Gets it back.
แล้วโอ้โหพลิกได้ด้วยเรดฟอร์ดสวยเอาเลยยังไม่ได้ครับ
Here's Rashford.
มาคาเรดฟอร์ดมาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้
Mbappe is onto it and take it up.
fake shot สวยครับดักไว้ได้แล้วยังไงมาที่เบคเคนบาวเออร์วีรา
Shows there will be three extra minutes.
วีราแทง มาจังหวะนี้จะได้อีกหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้ครับทุกคนมาก็จะเป็นเกมโต้กลับครับทุกคนแล้วยังไงครับชุลมุนอยู่กลางสนามมาครับโต้กลับจะได้หรือเปล่าโอ้โหไม่ได้ครับทุกคนหมดเวลาการแข่งขันครับแพ้จารย์เอ็มไปห้าประตูต่อสองครับผมโอ้โหเละเทะจัดเลยครับโอเคก็มาดู stat กันหน่อยครับทุกคนนี่จารย์เอ็มครองบอล ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะผมผมครองบอล สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหโอกาสยิงใกล้เคียงกันเลยครับทุกคนผมยิงตรงกรอบมากกว่าอีกนะ
It forward.
เออโอกาสยิงผมแปดครั้งตรงกรอบเจ็ดครั้งครับทุกคนได้มาแค่สองประตูครับจารย์เอ็มโอกาสยิงเก้าครั้งตรงกรอบหกครั้งได้ถึงห้าประตูเลยทุกคนโอ้โหปีเตอร์เช็คฝั่งผมเซฟแค่สองครั้งครับทุกคนส่วนปีเตอร์เช็คฝั่งจารย์เอ็มเซฟไปห้าครั้งเลยทีเดียวนะครับโอ้โหโหดเกินโอเคประมาณนี้ครับทุกคนก็แมตช์แรกนะผมผมแพ้จารย์เอ็มไปหกประตูต่อสามนะผมแล้วก็แมตช์นี้ก็แพ้ไปห้าประตูต่อสองนะทุกคนโอ้โหสกอร์ห่างสามเม็ดเท่าเดิมเลยครับทุกคนโอเคผมหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ใน eFootball สองพันยี่สิบสองสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah.
Let's go. I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, oh, yeah. I'm dropping bombs, you know. Oh, yeah. No, I'm not stopping, no. Let's go. Conquer the obstacle. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick-tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion.
Yeah, yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go, man, lock and load. That's right. I swear to God that I could drop you, bro. Yeah. I got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable. That's how I know that I'm unstoppable.
Yeah, let's go. I don't care what they all say. That's right. I'ma do this thing my way. Let's go. Been grinding hard on it all day. Okay. We work hard, then we all play. Yeah. I'm addicted to the grind, man. That's right. So I refuse to waste time, man. Yeah. One day it all will be fine, man. Let's go. Gotta commit to the climb. You know we're back with the Guinness, setting records every minute, every track, in addiction to the fact that we're winning. Still we lack, something's missing, need a track that is hitting, making yeah. racks, making millions.
Oh,
Yeah. You ask, that's the mission. Yeah. I don't waste time, no, I make time. All these people wanna hate, fine, I'ma make mine. While you sitting there complaining, I'll be training. While you sitting there just waiting, I'm creating.
Yeah,
Yeah.
yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go.